เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนบ้านสองชั้นไม่ได้เหมาะกับทุกคนค่ะ เป็นน้องวัยสักยี่สิบกว่าๆไม่ถึงสามสิบนะคะนัดชมบ้านกับเรา ชอบมาก เลิฟมาก หนูชอบพี่หนูชอบบ้านหลังนี้ ราคาก็พอกับงบประมาณที่หนูมีที่จะสามารถยื่นกู้ได้ เดี๋ยวหนูจองหลังนี้เลย แต่ว่า แม่หนูอ่ะจะมาอีกทีสัปดาห์หน้า หนูขอพาแม่หนูกับยายหนูมาดูด้วยได้ไหมคะ เราก็เลยบอกโอเค ได้เลยได้เลย เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราเจอกัน หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป คุณแม่กับคุณยายก็ว่างที่จะมาดูบ้านกับเรา น้องก็นัดเวลาเรียบร้อยแล้ว พอพาคุณแม่กับคุณยายไป เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมคุณแม่ถอยหลัง คุณยายถอยหลัง หนู แม่ เดินขึ้นบันไดไม่ไหวยายก็แก่แล้ว ยายก็เดินขึ้นบันไดไม่ไหว อ้าว ทีนี้ จากการชอบของลูกสาว กลายเป็นคุณแม่กับคุณยายไม่ปลื้มค่ะ และอย่างนี้ทำไง ก็คุณแม่กับคุณยายต้องอยู่กับน้องด้วย น้องก็เลยต้องฟังเสียงส่วนใหญ่ ไม่เลือกบ้านที่เป็นสองชั้น เพราะว่าคุณแม่กับคุณยายไม่สะดวกในการขึ้นลงสองชั้นค่ะ จบข่าว หลังนี้น้องก็ไม่เลือก เพราะว่าแม่กับยาย ไม่สะดวก เห็นไหมคะ บ้านสองชั้นไม่ได้เหมาะกับทุกคน ถ้าไปเจอคนสูงอายุที่ไม่ชอบเดินขึ้นเดินลงบันไดบันได ก็แย่นะคะ เจอแบบนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เคยเจอเคสแบบนี้หรือเปล่า แล้วเพื่อนๆมีวิธีจัดการหรือการรับมือยังไง ลองแชร์ใต้คลิปนี้ได้นะคะ เป็นการแชร์ประสบการณ์กันเนาะ ว่ามีวิธีแก้ไขยังไง ถ้าสนใจซื้อบ้านขายบ้านติดต่อพี่นีได้เลยนะคะ